สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2022 ที่ผ่านมา 13 สหกรณ์แท็กซี่ พร้อมด้วยบริษัท ฟินิกซ์ อีวี จำกัด และกลุ่มพันธมิตรทางธุรกิจ ได้แก่บริษัท Ai-Ways บริษัท ไบโอฮับเอเชีย บริษัท นายา เอ็นเนอร์ยี่ และบริษัท SSE-International ได้จัดพิธีเปิดตัวรถแท็กซี่ไฟฟ้า และลงนามสัญญาร่วมในโครงการ ร่วมขับเคลื่อนโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อยานยนต์ไฟฟ้าสาธารณะแบบครบวงจร เพื่อดำเนินการจัดหารถยนต์ไฟฟ้า และสร้างระบบโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับยานยนต์ไฟฟ้า ให้แก่สหกรณ์แท็กซี่แบบครบวงจร โดยบริษัท ฟีนิกซ์ อีวี จำกัด และกลุ่มพันธมิตรทางธุรกิจ ได้มีการคัดเลือกรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับรถแท็กซี่ ในแบรนด์ Aiways รุ่น U5 และ U6 มาแสดงในงานด้วย สำหรับ Aiways เป็นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำจากประเทศจีน ที่มีความพิถีพิถันในการผลิต ซึ่งมาพร้อมกับนักออกแบบระดับโลก เช่นคุณโกคุยามะ ที่เป็นผู้ออกแบบรถยนต์ซุปเปอร์คาร์ให้กับบริษัทชั้นนำระดับโลกมานับไม่ถ้วน นอกจากนี้ได้มีการกำหนดสถานที่ตั้งโรงงานผลิตชิ้นส่วน และประกอบรถยนต์ไฟฟ้า Aiways ที่นิคมอุตสาหกรรมไบโอฮับเอเชีย บนพื้นที่กว่า 2,500 ไร่อีกด้วย รวมถึงมีการเปิดตัวแท่นชาร์จ DC ยี่ห้อ SSE 360 กิโลวัตต์ ที่รองรับกระแสไฟสูงสุดที่ 400 แอมป์ และมีค่าความต่างศักย์สูงสุดอยู่ที่ 1,000 โวลต์ โดยใช้เวลาประมาณ 10 นาทีต่อการชาร์จจนเต็ม 1 ครั้ง ซึ่งถือว่าเป็นแท่นชาร์จที่เร็วที่สุดในตอนนี้ โดยมีแผนจะเริ่มทยอยส่งมอบรถให้แก่สหกรณ์แท็กซี่ได้ในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 2023 และมีแผนจะจำหน่ายให้กับลูกค้าทั่วไป หลังจากที่สร้างโรงงานเสร็จ และจะเริ่มเดินสายการผลิตในอนาคต และสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่ทาง Aiways จะเปิดตัวในประเทศไทยจะมี 2 รุ่นหลักๆ ได้แก่รุ่น U5 และรุ่น U6 แต่คาดว่าน่าจะเปิดตัวในรุ่น U5 เป็นอันดับแรก และสำหรับ Aiways รุ่น U5 จะมีขนาดมิติตัวถังที่มีความยาว 4,680 มิลลิเมตร กว้าง 1,865 มิลลิเมตร สูง 1,700 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,800 มิลลิเมตร พร้อมล้ออลลอยขนาด 17 นิ้ว รัดด้วยยางขนาด 215/65 R17 โดยมีน้ำหนักของตัวรถ 1,770 กิโลกรัม และมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเพียง 0.29 CD และมีปริมาณความจุสัมภาระด้านท้าย 432 ลิตร และเมื่อพับเบาะหลังลงจะมีความจุเพิ่มขึ้นเป็น 1,555 ลิตร สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของ Aiways U5 จะมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบปิด ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ Full LED และไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED และไฟเลี้ยวด้านหลังแบบ LED เซ็นเซอร์วัดปริมาณน้ำฝน ที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง และประตูท้ายแบบไฟฟ้า ควบคุมด้วยรีโมท รวมถึงยังมีหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาพร้อมเสาอากาศแบบพี่พระหลาม ส่วนภายในห้องโดยสารพวงมาลัยจะเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน 3 ก้าน หุ้มด้วยหนังไมโครไฟเบอร์ โดยรองรับได้ 5 ที่นั่ง พร้อมแสงไฟรอบห้องโดยสาร ส่วนหน้าจอแสดงผลการขับขี่จะเป็นแบบ Full LED พร้อมหน้าจอควบคุมส่วนกลางขนาด 12.3 นิ้ว ที่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi และบลูทูธได้ และยังมีหน่วยความจำสำหรับเก็บข้อมูลขนาด 32 จิก และลำโพง 6 ตำแหน่ง ส่วนในด้านขุมพลังจะติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวที่ให้กำลังสูงสุด 201 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 310 นิวตันเมตร ซึ่งจะมีแบตเตอรี่ให้เลือก 2 รูปแบบ คือขนาดแบตเตอรี่ 53 กิโลวัตต์อาว สามารถวิ่งได้ไกล 405 กิโลเมตรต่อการชาร์จ ตามมาตรฐาน NEDC และขนาดแบตเตอรี่ 63 กิโลวัตต์อาว สามารถวิ่งได้ไกล 503 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน NEDC โดยมีอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา 7.6 วินาที พร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหน้า ส่วนการชาร์จไฟ การชาร์จแบบกระแสสลับ AC ชาร์จจาก 0 ถึง 100% ประมาณ 8 ชั่วโมงครึ่ง และการชาร์จแบบกระแสตรง DC Fast Charge ชาร์จจาก 30% ถึง 80% ใช้เวลาประมาณ 30 นาที และในด้านระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง จะประกอบไปด้วย ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเมื่อความเร็วต่ำ ระบบช่วยเตือนจุดอับสายตา พร้อมระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนการขับกระชั้นชิดคันหน้ามากเกินไป ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แบบปรับความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติ สำหรับราคาค่าตัวของ Aiways U5 ที่จะเปิดตัวในประเทศไทย คาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,100,000 บาท ถึง 1,400,000 บาท ซึ่งราคานี้คือราคาก่อนรับเงินอุดหนุนจากภาครัฐบาลครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ